Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat from Thon Thon, the hits, the feet dancing Songkran.
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady. Let come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran.
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat from Thon Thon, the hits, the feet dancing Songkran.
Enjoy the
ทุ่งเย่ วิเชียรบ้านทุ่งเย่ วิเชียรบ้านทุ่งเย่สุดยอดสุดยอดมากๆเลยวิเชียรบ้านทุ่งวิเชียรบ้านทุ่ง สวัสดีปีใหม่ในวันสงกรานต์ไทยนะครับ วันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ ถัดจากวันนี้ไป1วันนะครับ วันพรุ่งนี้ วันที่ 14 เมษายนเป็นวันเนา ถัดจากวันเนาไป1วันก็คือวันที่เปลี่ยนจุลศักราชใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ วันสงกรานต์ ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยเรานะครับ พี่น้องชาวไทยมีความเชื่อ มีความศรัทธาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นต้นมานะครับ เชื่อกันว่าเมื่อวันสงกรานต์แล้ว ลูกหลานก็จะรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ หรือสรงน้ำพระพุทธรูป หรือสรงน้ำ พระภิกษุสงฆ์ บางคนก็ปล่อยนกปล่อยปลา บางคนก็ก่อเจดีย์ทราย บางคนก็ไปทำบุญตักบาตร นะครับ เพื่อสะสมเสบียงบุญตามความเชื่อความศรัทธาของประเพณีสังคมไทยเรานะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่สำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านไทรงดตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้สืบทอด กันมาตั้งแต่ บรรพบุรุษนะครับ เมื่อวันสงกรานต์ก็จะนำผ้าห่ม มาเปลี่ยนผ้าห่มให้ทวดไทรงดนะครับ <coughs> ซึ่งประดิษฐานไว้เป็นรูปปั้นอยู่ที่สำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยาอย่างนี้นะครับ เดิมทีก็เป็นสำนักสงฆ์บ้านไทรงด ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยานะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้าน ได้มา สรงน้ำ นะครับ มาสรงน้ำรูปปั้นของทวด ไทรงดแห่งนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าห่ม ตามความเชื่อความศรัทธาเชื่อกันว่าทวด ปกปักรักษาพี่น้องชาวบ้านไทรงดชุมชนบ้านไทรงดแห่งนี้ให้มีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภนะครับตามตำนานเล่าว่านะครับตามตำนานที่บันทึกไว้ในศิลาจารึกวัดเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครนะครับ ได้เขียนเล่าไว้ว่านะครับในอดีตการ มีเศรษฐีสองคนผัวเมีย อาภัพบุตรก็คือไม่มีลูกไม่มีบุตรถูกนักเลงสุราพูดจาเยาะเย้ยถักถาง ว่าถึงแม้เศรษฐีจะร่ำรวยสักปานใด ในเมื่อไม่มีบุตร เมื่อตายแล้วทรัพย์สมบัติย่อมสูญเปล่า สู้เราไม่ได้เราประเสริฐกว่าเพราะเรามีบุตร นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ เศรษฐีก็น้อยเนื้อต่ำใจในบุญวาสนา นะครับก็เลยไปบนบานศาลกล่าวที่ต้นไทรนะครับ บนบานศาลกล่าวที่ต้นไทรปีแล้วปีเล่านะครับไม่มีบุตรไม่มีลูกสักที เมื่อครั้งที่3ปีที่3ก็ไปบนอีกนะครับที่ต้นไทร ตรงกับวันที่13เมษายนวันที่ดวงอาทิตย์ก้าวขึ้นสู่ราศีเมษนั่นเองนะครับเทพยดาฟ้าดินที่สถิตอยู่ที่ต้นไทรสงสารเศรษฐีสองคนผัวเมียก็เลยขึ้นเข้าเฝ้านะครับขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ที่บนสวรรค์ชั้นฟ้า ในที่สุดพระอินทร์ก็ส่งธรรมบาลกุมารได้ลงมาปฏิสนธิ นะครับอยู่ในครรภ์มารดาของเศรษฐีเมื่อเศรษฐี ภรรยาของเศรษฐีตั้งท้องและก็คลอดธรรมบาลกุมาร ออกมานะครับอายุได้7 ขวบธรรมบาลกุมารก็สามารถที่จะเรียนรู้ภาษานก เข้าใจภาษานกได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้การมงคล สามารถที่จะบอกการมงคลต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับจนเป็นที่เลื่องลือความทราบไปยังท้าวกบิลพรหม ท้าวกบิลพรหมเป็นผู้ประทานการมงคลให้กับชาวโลกมนุษย์ก็เลยลงมาถามปัญหาธรรมบาลกุมารว่ารู้การมงคลจริงหรือไม่นะครับก็เรียกธรรมบาลกุมารมาเข้าเฝ้าแล้วก็ถามปัญหา3ข้อ นะครับโดยมีข้อแม้ว่าถ้าธรรมบาลกุมารตอบปัญหาทั้ง3ข้อนี้ถูกต้องท้าวกบิลพรหมก็ยินดีที่จะตัดศีรษะถวายให้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าธรรมบาลกุมารไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้ นะครับธรรมบาลกุมารจะต้องถูกตัดศีรษะเช่นเดียวกันเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะครับคำถามมีอยู่ว่าข้อที่1ตอนเช้าราศีอยู่ที่ใดข้อที่2ตอนเที่ยงราศีอยู่ที่ใดข้อที่3ตอนหัวค่ำราศีอยู่ที่ใด ให้เวลาตอบ7วันเมื่อธรรมบาลกุมารรับทราบปัญหาแล้วคิดอย่างไรก็ไม่ออกนั่งคิดนอนคิดตีลังกาหมุนเกลียว3รอบก็คิดไม่ออก นะครับ ในที่สุด วันที่ 6 ก็กลัวอาญาแผ่นดินกลัวจะถูกตัดศีรษะหนีไปอยู่ที่ใต้ต้นตาลนะครับคือคืนวันที่ 6 หลังจากนั้นเมื่อตอนหัวค่ำนกอินทรีสองตัวผัวเมียทำรังอยู่ที่บนยอดต้นตาลได้คุยกันนะครับนกอินทรีตัวเมียถามตัวผู้ว่าพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าพรุ่งนี้พี่จะไปหากินที่ไหน นกอินทรีตัวผู้ก็ตอบตัวเมียว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายที่ธรรมบาลจะต้องตอบคำถามให้กับท้าวกบิลพรหมซึ่งธรรมบาลไม่สามารถที่จะตอบถูกแน่นอนจะต้องโดนถูกตัดศีรษะเราคงจะต้องไปหากินซากศพแถวๆนั้นไม่ต้องไปหากินที่อื่นไกลเมื่อเป็นเช่นนี้นางนกอินทรีตัวเมียก็ถามตัวผู้ว่า คำถามถามว่ายังไงคำตอบที่ถูกต้องตอบว่ายังไงในขณะที่นกอินทรีคุยกันอยู่ธรรมบาลกุมารก็รู้ความภาษานกรู้เรื่องทั้งหมดในที่สุดก็ได้คำตอบ ครบ7 วันพอดีตามคำมั่นสัญญาต้องรีบไปเข้าเฝ้า พระพรหมเพื่อที่จะไปถวายคำตอบให้กับพระพรหมถึงกำหนดเวลานะครับพระพรหมก็เสด็จลงมารับทราบปัญหาคำตอบ ที่ถามไว้นะครับในที่สุดธรรมบาลกุมารก็ตอบคำถามถูกต้องทั้ง3ข้อข้อที่1ถามว่าตอนเช้าราศีอยู่ที่ใดคำตอบก็คืออยู่ที่ใบหน้าข้อที่2ตอนเที่ยงราศีอยู่ที่ใดคำตอบก็คืออยู่ที่หน้าอกแล้วข้อที่3ตอนหัวค่ำราศีอยู่ที่ใดคำตอบที่ถูกต้องก็คืออยู่ที่เท้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากตอบถูกแล้วกษัตริย์สัตว์แล้วไม่คืนคำท้าวกบิลพรหมยินดีที่จะตัดศีรษะถวายให้ตามคำมั่นสัญญาแต่ว่า ศีรษะของท้าวกบิลพรหมมีฤทธานุภาพมาก ศีรษะของท้าวกบิลพรหมมีฤทธานุภาพเป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าตัดแล้วโยนลงไปในทะเลทะเลก็จะเหือดแห้ง ทะเลก็จะเหือดแห้งถ้าโยนลงไปใน พื้นดินนะครับไฟก็จะไหม้โลกันถ้าโยนลงไปในอากาศ นะครับฝนฟ้าก็จะแห้งแล้งประมาณนี้นะครับในที่สุดก็ต้องเรียกธิดาคนโตก็คือนางทุงสะเทวี เป็นธิดาคนโตของท้าวกบิลพรหมนะครับซึ่งบุตรของท้าวกบิลพรหมมีทั้งหมด7คนด้วยกันเป็นผู้หญิงล้วนๆคนโตก็คือนางทุงสะเทวีรองลงมาก็คือนางโคราคาเทวีนางรากสดมันทากิรินีกิมิทาและคนสุดท้ายนางมโหธรเทวีเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับธิดาคนโตนางทุงสะ เทวีก็เอาพานแว่นฟ้ามารองรับแล้วก็แห่แหนรอบเมืองแล้วก็เอาไปประดิษฐานอัญเชิญไว้ที่ถ้ำคันธุลีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมคร่าวๆนี่คือประวัติของสงกรานต์เล่าเพื่อประเทืองปัญญาเพื่อมีสาระในการชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อคุณผู้ชมชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe หรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจากวิเชียรบ้านทุ่งเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียร
ผู้ใหญ่บายค่ะ
บ้านทุ่งนะครับผู้ใหญ่บายวันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
มาอาบน้ำทวดค่ะ
อาบน้ำทวดซึ่งทำอะไรกันล่ะครับ
มาอาบน้ำต้นไทรประจำหมู่บ้านค่ะ
ประจำหมู่บ้านนะ
ต้นไทรงดค่ะนี่ที่มาของคำว่าหมู่บ้านไทรงดคือต้นไทรต้นนี้ค่ะอายุหลายร้อยปีมาแล้วแต่เป็นต้นแค่ต้นเป็นต้นไทรที่ว่าไม่ใหญ่ค่ะ
อ๋อ ครับผม ไม่ใหญ่นะ
ค่ะแถวนี้ท่านก็เลยไทรงดเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านไทรงด
ก็เลยเป็นที่มา ชื่อหมู่บ้านว่าไส้งด
ไทรงดค่ะ
รอไส้มันงดการเจริญเติบโต
มันไม่โต
อ๋อหลังจากพระสุทนบรรโนราลงมาเล่นน้ำในซานโนราโนดิตและกับวินมาก็ที่ต้นไส้นี้และกับวินนี้ไปหลังจากนั้นต้นไส้นี้ก็ไม่เจริญเติบโต
ไม่เติบโตอีกเลยผู้แก่ผู้เฒ่าก็เหลามา
อ๋อครับวันนี้คิดว่าได้บุญได้กุศลไหมครับที่มาทำ
เต็มร้อยเลยค่ะเต็มร้อยเลยใจเต็มร้อยใจเต็มเปี่ยมคืนอยู่ที่ใจแล้วได้ที่ใจ
เต็มร้อยนะครับ ครับมีอะไรฝากไปทางอำเภอมั่งว่าวันนี้เราได้สืบทอดประเพณีศาสนาประจำท้องถิ่นแล้วนะครับเพื่ออำเภอเขาเห็นคลิปนี้ก็จะได้ให้งบสนับสนุนมามั่งฝากไปทางอำเภอมั่งก็ได้
ค่ะ มีค่ะมีเป็นประเพณีเก่าแก่มาแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด
ครับ
เป็น วันนี้ไม่ได้ทำที่ค่ะปกติจะมีส่งหาบส่งคอน
ส่งอาบส่งคอน
ค่ะ
ปีหน้าคิดว่าจะทำใช่ไหมครับ
จะทำค่ะจะทำเพราะ
ตอนนี้มีเงินฟันตุ้งแล้วแต่ได้ครับสาบา
3,400 บาทมาแต่วัน
3,400
ค่ะ
คว้ากันยัง
ควักเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาไปจ่ายหมดหรือยัง
ไม่จ่ายรับรองไม่จ่ายบาทเดียว
ไม่จ่ายบาทเดียวเข้าบัญชีกองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
ปีหน้ารับโนรา
รับโนราแล้วก็มาส่งหาบส่งคอน
มา จัดงานส่งงานส่งคอนที่นี่
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดสุดยอดมากๆครับมโนราวันดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะช่องวิเชียรบ้านทุ่งนะคะ
ครับ ครับวันนี้มาทำอะไรที่สำนักสงฆ์ร่มแก้วแหละครับ
ค่ะ มาร่วม เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาใต้บ้านเรานะคะเขาเรียกว่าชาทวดค่ะคือเคารพทวด
มา ครับมาเคารพทวด
นะคะ ค่ะแต่ว่าวิธีชาทวดนะจริงๆมันจะหมายว่านี่พิธีกรรมต้องประกอบด้วยให้โนราซึ่งเป็นศิลปินท้องถิ่นในหมู่บ้านเราใช้ภาษาใต้ดีไหมคะ
ครับ ได้ครับ
นะคะก็ว่าเป็นการทำต่อเนื่องกันในพูดง่ายๆว่าเป็นการรวมตัวรวมใจรักสามัคคีกันในหมู่บ้าน
ครับ
อาจจะเป็นก็เรียกว่ากุศโลบาย
กุศโลบาย ครับ
แต่อย่างน้อยๆกุศโลบายนี้ให้เราเข้าถึงการรักสามัคคีแล้วให้รู้จักทำบุญในรวมจิตรวมใจกันในหมู่บ้านนะคะนี่คือจุดประสงค์ของต้นกำเนิดที่ว่าเราได้มารวมกันในการทำบุญทวดเหมือนกับศักดิ์สิทธิ์ภูมิบ้านภูมิเรือนก็จริงแต่ศักดิ์สิทธิ์นี้ท่านต้องการให้ลูกหลานเนี่ยมารวมจิตรวมใจรักสามัคคีกันระลึกถึงบุพการีผู้ที่ล่วงลับไปแล้วถ้าเราไม่มีฐานเล่านั้น
ครับ ครับ อืม ครับ สุดยอด
บ้านเรือนหรือบ้านเมืองเราที่เราได้อยู่อาศัยเราก็ไม่มีโอกาสได้มีแผ่นดินมีที่อยู่อาศัยได้ร่มรื่น
โอ้ซาบซึ้ง
และก็ ชายได้อยู่กันสุขสบายจนทุกวันนี้
ครับ
อาศัยบารมีของฐานแล้วเราก็มากราบลำลึกบารมีของทวดค่ะวันนี้
สุดยอดมากๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับคนนี้ใช้นามว่าปาแรปากรึก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปากรึกนามสกุล ปากกึกเส้งฐาน ซึ่งเป็นโยมแม่ก้องท่านพุน เจ้าสำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยาแห่งนี้นะครับตอนนี้ก็ได้มอบหมายให้กับแม่แก้วกัลยาได้เป็นผู้บริหาร ซึ่งท่านพุนชอบปลีกวิเวก ชอบเดินธุดงค์ชอบ สายป่านะครับวันนี้ ชาวบ้าน ได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะรดน้ำดำหัว ส่งน้ำให้กับทวดร่มแก้วร่มเมืองแห่งนี้เชื่อกันว่าเป็นทวดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาลูกหลานชาวบ้านไทรอดแห่งนี้ ทุกปีวันสงกรานต์วันที่13 เมษายนลูกหลานก็จะมารดน้ำดำหัว ที่ศาลาทวดร่มแก้วร่มเมืองแห่งนี้นะครับ นี่ตัวแทนทวดนี่คนนี้ <laughs> ตัวแทนทวดนี่ครับปากกรึกเป็นผู้ที่ ศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา อยู่ในศีลในธรรมถือศีลเจริญภาวนาจริงไหมครับ จริงและแกนทำบุญตักบาตรทุกวัน สุดยอดวันนี้คิดว่าบายใจไหมได้ทำบุญได้รดน้ำแล้ว บายใจนะบายใจนะครับเอาละครับวันนี้ทุกคนได้บุญได้กุศลกันแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญได้ครับ
ค่ะน้องปูค่ะโนราปูค่ะบ้านไซออดเนี่ยค่ะ
โนราปู ลูกโนราสมเนตรสืบสายสินวันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
ค่ะมาอาบน้ำไม้ตรวจค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้นไทรออดค่ะ
ได้ตัวเลขอะไรช่วยๆลงมาเดี๋ยว
375ซึ่งบอกปิดเสร็จแล้วเรา
โซโตไปที่อื่นมั่งก็ได้
ได้ค่ะ
ซ้ำจะนานะ
อันนี้ก็ให้เฉพาะคนในหมู่บ้านลูกหลาน
อ๋อให้จะบอกคนในหมู่บ้านนะครับนะ
ลูกหลาน
วันนี้คิดว่ามาทำคุณงามความดีนี่ได้บุญสักกี่ตุ้มได้อ่ะ
อันนี้มันไม่จำกัดค่ะเพราะว่ามันอยู่ที่แรงศรัทธาแรงใจค่ะ
ครับผม อ๋อแรงใจนะครับมีอะไรจะฝากพี่น้องชาวหมู่สามมั่งกับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็คือพี่น้องชาวหมู่ซ้ำนี่คือทุกคนเขาก็รู้หน้าที่กันอยู่แล้วค่ะแต่วันในเฉพาะวันนี้คือลูกหลานอาจจะมา
รู้หน้าที่ ครับ
คนโน้นมาบ้านนี้คนนี้มาบ้านนั้นถึงก็เลยได้ไม่ได้มาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
คือสุดยอดนะครับ
ค่ะก็คืออยากให้ เป็นแบบนี้ทุกๆปี
ครับใช้
และก็ตลอดไปค่ะ
นำรองก่อนปีนี้นะครับ
ใช่ปีนี้นำรองก่อนค่ะหลังจากที่ว่าห่างง่ายช่วงโควิด และกันนี้ก็คือตั้งหนึ่งไม้ค่ะและจะเอาไว้ดีว่านี้กว่าเดิมตลอดไปค่ะ
ครับ สุดยอด ครับ ครับขอบคุณหมาครับครับขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ